ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ นี่นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ อ่าพอกดเข้ามานะครับ ก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้เลยนะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ อ่าพอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ อ่าหน้าตาเว็บไซต์นะครับ U four panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ด้านตรงกลางตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok นะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเรื่อยๆนะครับ มาตรง อันนี้นะครับ มาตรงนี้เลยนะครับแชร์บันทึกดาวน์โหลดนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็จะมาแยกเป็นอีกทีนะครับว่านี้นะครับ จะมีบันทึกแล้วก็เป็นแชร์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็น แชร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเลขแจ้งนะครับ สี่ห้าสามเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกใช้บริการตัวนี้นะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ทุกคนต้องการจะเพิ่มคนแชร์นะครับ หรือว่าเลือกเป็นรูปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนแบบนี้นะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางตรงนี้นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำสิบคนแชร์นะครับ เดี๋ยวนี้ผมจำลองสักหนึ่งร้อยคนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่าพอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ามาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับยังหรือ ยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สาม ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ ใกล้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่ คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ และส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดใครไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เลขออเดอร์นะครับ นี่นะครับ การเติมเงินนะครับ แล้วก็หัวข้อนะครับ ก็จะมีขอ ขอเติมยอดนะครับ ขอ ขอยกเลิกนะครับ ขอเร่งความเร็วนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่ด้านในนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนแชร์ขึ้นอย่างนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งทีนะครับ อ่ะตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกก็มีอยู่ ประมาณ หนึ่งถึงสาม คนนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย หกสิบหก คนแล้วนะครับ ก็ขึ้นไวมากๆและราคาถูกมากๆด้วยนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนแชร์นะครับ ยอดขึ้นไวราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ คอมเมนต์นี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ผมมาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ